ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
กระโถนไหมคะ
กลืนกระโถนแล้วจ้ะ
ก็คืนเสลดสิคะ
ฉีกฉีกฉีก
อ๋อ
น้องสาวคนสวยจ๋าซื้อผ้าเบรกเบนดิกหน่อยสิจ๊ะ
ได้เลยค่ะว่าแต่พี่จะเอาล้อหน้าหรือว่าล้อหลังคะ
โอ้ยเอาทั้งล้อหน้าทั้งล้อหลังเลยจ้ะแต่ไม่ล้อเล่นนะจ๊ะ
พี่หยอกหนูอีกแล้วอ่ะ
พี่ก็อารมณ์ดี
อ๋อนี่ค่ะได้แล้วค่ะผ้าเบรกของคุณพี่ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ
แหมของดีๆแบบนี้มันต้องอุดหนุนกันอยู่แล้วเพราะพี่ใช้ผ้าเบรกเบนดิกทุกครั้งพี่รู้สึกมั่นใจทุกครั้งเมื่อเวลาแตะเบรกจ้ะ
เลิศค่ะ
เอ้าที่รักจ๋ามาแล้วเหรอจ๊ะ
ยังจ้ะ
นี่แล้วใครอะไรเนี่ย
ก็เห็นอยู่จะถามทำไมอ่ะ
นี่จ้ะผ้าเบรกซื้อไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ดีมาก
แล้วผักที่พี่สั่งให้ซื้อมาได้ครบไหมจ๊ะ
ครบสิจ๊ะ
ไหนมีผักอะไรบ้างจ๊ะ
ก็นี่ไงที่สั่งอะได้มาเนี่ยหัวไปเริ่มเลยกระหล่ำเดือน
เขามีแต่กระหล่ำปีจ้ะ
ร้านนี้เขาดีเขาปลูกสดใหม่ทุกเดือน
อ๋อไหนมีอะไรอีกดูซิ
นี่มะเขือโย่ง
เขามีแต่มะเขือพวง
พวงไม่อยู่โย่งมาแทน
อ๋อ
นี่มีอีก
อะไร
ถั่วฝักโย่ง
อันนี้ก็ถั่วฝักยาว
เขาไม่ถูกกัน
ให้ไปตลาดแค่นี้ไปซื้อผักตลกมาเต็มตะกร้าเลยนะจ๊ะ
นี่ซื้อผักเสร็จไม่เท่าไหร่แต่ขากลับนี่นะฉันนี่นะประหยัดเงินไปได้ตั้ง9 บาท
โอ้9 บาททำยังไงจ๊ะที่รักจ๋า
ก็ตอนแรกต้องเสียค่ารถเมล์ใช่ป่ะล่ะ9 บาทอ่ะก็โบกรถเมล์รถเมล์มันไม่จอดนะสิมันขับเลยไปฉันก็วิ่งวิ่งวิ่งตามเก๋ามันเห็นทางกระจกหลังมันจะจอดรับฉันบ้างมันไม่จอดเลยรู้สึกตัวอีกทีวิ่งมาถึงที่ซะแล้วแน่ประห้ยัดเลย
โอ ยมันจะประหยัดได้ยังไงแค่9 บาทนี่วันหลังอ่ะเธอก็วิ่งตามรถแท็กซี่สิประหยัดกว่ารถเมล์ตั้งเยอะ
แท็กซี่เร็วกว่าด้วยเฮ้ยจะบ้าเหรอ
ใช่ อะไร
นี่ท้องอยู่เนี่ยนี่ตอนวิ่งมาไม่ได้วิ่งคนเดียวนะในท้องมันก็วิ่งด้วยเหรอเนี่ย
เละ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 
เอ๊ะไม่ใช่ปัญหา
ยังไงกระเล่น
ลิ้นดีอยู่บ้าน เอาผ้าเบรกกลับไปด้วยวันหลังจะได้ให้รถเมล์เบรกได้ดี